It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมลอกเลียนแบบได้ เด็กๆน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด ครับก็สวัสดีครับกลับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง มิกซ์ซาวด์ Channel นะครับ มื้อนี้บ่ได้ตั้งเครื่องเสียงนะครับ สิพาไปหากินครับ ตามวิถีบ้านนอกของเฮานะครับ มื้อนี้สิพาไปใส่แอบนะครับ เป็นอุปกรณ์ดักจับกบนะครับ ของทางภาคอีสานนะครับ นี่ก็คือตัวแอบนะครับ เขาจะใส่ปลาเข็งข้างในนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ ว่าการไปใส่แอบจะมีวิธีใส่แบบใดนะครับ นี่ก็คือเหยื่อนะครับ ที่จะใส่ในแอบนะครับ เป็นปลาเข็งนะครับ ปลาเข็งน้อยนะครับ ที่จะเอามาใส่ในตัวนี้นะครับ
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I
เราจะเอาปลาน้อยนะครับ ปลาน้อยใส่ในแอบนะครับ ประมาณ 4-5 ตัวนะครับ ปลาน้อยใส่ในแอบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็มีโฟมนะครับ ข้างในมีโฟมใส่ไปด้วยนะครับ
พ่อแกะนี่ให้หนูเนี่ย
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you.
กลับมาฮอดทุ่งนาแล้วเนาะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเกี่ยวข้าวนะครับน้ำกำลัง ลดนะครับน้ำกำลังเหลือหน่อยจากนั้นหน้า เฮาก็สิมาใส่แอบครับ เลิกงานมาค่ำนะครับ ก็เลย ออกมา มืดแล้วครับอีตะเวน เกือบจะตกดินแล้วครับตอนนี้ หาหม่องใส่นะครับ ก็ใส่น้ำขางกันแท้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวมันก็สิมา เข้าของมันเองนะครับ ให้ใส่จุดนี้นะครับจุดแรกนะครับ เดี๋ยวเตรียม พื้นที่ก่อนครับ เพื่อวางแอบนะครับ ลองน้ำขังแท้เพื่อวางแอบ ใส่การใส่กับบ่ยากนะ ใส่บ่ยาก แล้วก็ เอาทางง่าตัวนี้นะครับ เอาลง พื้นดินนะครับเพื่อ กบมันจะเข่าตรงนี้นะครับ มันจะได้ยินเสียงปลาดินนะครับ ปลาที่ผมใส่ไว้ที่แรกนะครับกับโคมนะครับ จะได้ยินเสียงปลาดินแล้วมันก็มาเข่ามันเองนะครับ นี่เขากะหาหญ้านะครับ หาหญ้าน้ำขางกันแท้นะมา ปกไว้จักหน่อย เพื่อมันจะบ่ตื่นนะครับ จะบ่ตื่น ก็เป็นเซตนะครับหลังแรกนะครับ วันนี้เขาได้แอบมา25หลังนะครับ เอาก็ใส่มาได้หลายหลังแล้วเนาะครับ แต่มันก็ค่ำแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ จะ6 โมงกว่าแล้ว ค่ำแล้ว สภาพก็บ่ชัดปานใดเนาะครับก็ ใส่โทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์ถ่ายนะครับ ภาพอาจจะมืดๆ จักหน่อยก็ อย่าว่ากันเนาะครับ ถ้ามี อันใดคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ ใส่ครบแล้วนะครับเรามาใส่ หลังสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ หลังที่15นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ6 โมงครึ่งนะครับ เราจะมายามอยู่ประมาณ3 ทุ่มนะครับ รอลุ้นนะครับ3 ทุ่มว่าเราสิเป็นยังไงนะครับ มันจะเข้าหรือบ่เข้านะครับกับการ ใส่ปลาเข็งนะครับปลาเข็งหน่อยกับโฟมนะครับ ก็ตอนนี้เวลา3 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็ได้ออกมายามแอบนะครับ มาเบิ่งกันครับหลังแรก จะเข้าหรือบ่เข้านะครับ หลังแรก บ่เข้านะครับ เดี๋ยวรอลุ้นมื้อเช้าอีกรอบหนึ่งเนาะครับ เดี๋ยวไป ยามหลังต่อไปนะครับ ก็มาฮอดหลังที่สองเนาะครับ เป็นจั่งใดน้อมื้อนี้หมานบ่น้อ เข้าตัวหนึ่งครับ แต่ว่าตัวน้อยๆครับ ตัวบ่ใหญ่ ว้าว เห็นบ่ครับ เอาเหยื่อมาใส่นำนะครับยามมายาม เดี๋ยวจับ กบใส่ถุงก่อนนะครับจากนะครับ เป็นจั่งใดเนาะเป็นเงียบๆอ้าว อันนี้ก็เข้าครับ
Okay.
เห็นบ่ครับ เอา ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเอาใส่ถุงก่อนนะครับ กับบรรยากาศมื้อนี้ลมคักครับ ลม แฮงมื้อนี้ อากาศหนาวก็กำลังสิเริ่มมานะครับ กบปีนี้ก็โตบ่ใหญ่นะครับ น้ำมา ช้านะครับ กบก็โตบ่ใหญ่ทุกปีโตกบก็ ใหญ่กว่านี้นะครับมาเบิ่งหลังต่อไป ทางนี้ก็มีลุ้นครับ เป็นได อ้าวสองตัวครับ ตัวบ่ใหญ่คือเก่าหั่นล่ะ น้ำมาช้านะครับปีนี้ กบก็บ่ค่อยใหญ่ แต่ก็วิถีบ้านเราก็ พอได้อยู่ได้กินครับ อยู่แบบพอเพียง อยู่แบบมีความสุข เราก็เอา ปลาใส่ใหม่นะครับ เพราะว่ากบจีมันเข้าไปมัน ไปกินปลานะครับ ปลาก็ จะบ่มีปลาในนี้ก็สิใส่ใหม่นะครับ ใส่ไป 4-5 ตัวนะครับ เอาหญ้าเอาอะไรโปกไว้คือเก่าล่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับซุมื้อนะครับ ที่ผมไปใส่นะครับ มื้อนี้จะบ่ค่อยเข้านะครับ นี่ก็เข้าอยู่ครับสองตัวแต่ว่าตัวน้อยครับ เห็นบ่ครับ น้อยๆเนาะ อันนี้เป็นไดน้อครับ เนี่ยก็เข้าอยู่ครับ ตัวหนึ่ง ก็สรุปนะครับมื้อนี้ ไปยามรอบแรกนะครับ สิได้ ได้โลหนึ่ง โลหนึ่งพอดีครับ แต่ว่ากบบ่ค่อยตัวใหญ่นะครับ ได้เห็นบ่เนาะ ครับ กบจะบ่ค่อยตัวใหญ่นะครับ ครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 4เกือบจะตี 5แล้วนะครับ ก็มาเก็บแอบนะครับ ตอนเช้าก็มาเก็บ นี่จะเป็นหลังแรกนะครับ เขานะครับตัวหนึ่ง เห็นบ่ครับ เห็นบ่ นะครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะ ครบ25หลังหมดแล้วครับ ที่ใส่ไว้เมื่อวานนี้ รอลุ้นอีกที่หนึ่งนะครับว่าสิได้ หลายปานใดนะครับเมื่อคืนนี้ได้โลหนึ่งนะครับเมื่อคืนนี้ ก็บ่ค่อยหมานปานใดครับนอนเช้า ถือเป็นบางหลังครับ สงสัยกบแถวนี้บ่มีเนาะครับ บ่ค่อยถูกปานใด หลังนี้เป็นไดครับ หลังนี้ก็บ่เข้าครับ ถ้าเปรียบเทียบกับทุกมื้อนะครับ มื้อนี้ก็ บ่ค่อยได้นะครับ ก็นี่นะครับ กบที่ ไปยามตอนเช้านะครับ เดี๋ยวเราไปสั่งเบิ่งว่า สิได้ส่ำใดนะครับ ประมาณ 6-7 ขีดนะครับ ก็รวมๆทั้งเมื่อคืนกับตอนเช้าที่ไปยามนะครับประมาณ โลครึ่งนะครับประมาณโลครึ่ง ก็ไผมักให้เฮ็ดคลิป ประมาณนี้นะครับก็คอมเมนต์ ใต้คลิปได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ แล้วคลิปหน้าสิพาไป หากินแบบใดก็ติดตามต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้นำแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปครับ ก็สวัสดีครับ